รู้หรือไม่ การใช้ซอฟต์แวร์ลิขสิทธิ์ มีประโยชน์มากกว่าที่คิด ทำรายงานก็ง่าย พรีเซนต์ก็มั่นใจ ใช้ Microsoft แท้ ฟรีสำหรับนักศึกษา ปลอดภัยจากไวรัสและมัลแวร์ เพราะเป็นซอฟต์แวร์ที่ผ่านการตรวจสอบจากผู้พัฒนา ถูกต้องตามกฎหมาย ผู้ใช้สามารถใช้งานได้อย่างสบายใจ ไม่ต้องกังวลเรื่องการละเมิดลิขสิทธิ์ ไม่ถูกปิดกั้นเหมือนซอฟต์แวร์เถื่อน และยังได้รับการอัปเดตอยู่เสมอ มีทุนพัฒนาฟีเจอร์ใหม่ๆ และปรับปรุงคุณภาพซอฟต์แวร์อย่างต่อเนื่อง สนับสนุนการพัฒนาทักษะและความรู้ด้านเทคโนโลยีอย่างเต็มที่ Microsoft Word ใช้สร้างและแก้ไขเอกสารทุกประเภท Microsoft Excel ใช้จัดทำตารางข้อมูล Microsoft PowerPoint ใช้สร้างงานนำเสนอแบบสไลด์ แท้ ปลอดภัยจากไวรัสและมัลแวร์ เถื่อน เสี่ยงติดไวรัส ใช้งานครบทุกฟังก์ชัน เถื่อน ฟังก์ชันไม่สมบูรณ์ ได้อัปเดตและแก้บั๊กสม่ำเสมอ เถื่อน ไม่ช่วยพัฒนา ถูกกฎหมาย เถื่อน ผิดกฎหมาย สนับสนุนนักพัฒนาให้สร้างซอฟต์แวร์ที่ดียิ่งขึ้น เถื่อน ไม่มีการอัปเดต ใช้ซอฟต์แวร์ลิขสิทธิ์ ใช้งานปลอดภัย เพื่อการเรียนที่มั่นใจ